สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวธาตุดินนะคะชาวธาตุดินก็ประกอบไปด้วยชาวราศีนะคะพฤษภ ราศีกันย์ราศีมังกรนะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะเป็นดวงภาพรวมนะคะ ค่ะภาพรวมของดวงชาวธาตุดินนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะไพ่ใบนี้ความหมายจะคล้ายๆไพ่ Judgment นะคะ เหมือนกับมีคนกำลังฉุดคนคนหนึ่งขึ้นไปจากขุมนรกนะคะเพราะฉะนั้นเวลาชาวธาตุดินเจอปัญหาอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะ อย่างบางคนอาจจะมีเรื่องของการฟ้องร้องคดีความหรือเป็นแค่เรื่องของ การยืดเยื้อกับคู่กรณีปัญหากับ อาจจะเป็นเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงานอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเจอปัญหาอะไรอยู่นะคะอาจารย์มองปัญหาจะถูกแก้ไขได้จะจัดการได้มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณจะได้รับความยุติธรรมเกิดขึ้นมันจะประจักษ์เป็น เขาเรียกว่าเป็นความสำเร็จเป็นข้อเท็จจริงนะคะอะไรก็ตามที่คุณเหมือนกับ เขาเรียกว่า มีความมั่นใจในคุณความดีนะอาจารย์มองนะชาวธาตุดินอ่ะคุณจะมองเลยว่า คนที่บางครั้งใช่ บางครั้งคุณมีความท้ออาจารย์มองว่าเฮ้ยทำไม ทำดีแล้วไม่ได้ดีอะไรประมาณนี้เหมือน อาจารย์มองพลังงานคิดถึงเรื่องของ ความยุติธรรมความถูกต้อง อะไรแบบเหมือนน้อยใจอยู่ลึกๆอ่ะพลังงานในเดือนนี้สำหรับชาวธาตุดินนะคะแต่ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะคุณยัง เชื่อมั่นได้ว่าคนที่ทำดีย่อมได้ดีนะคะ ถ้า เราทำถูกต้องเราก็ต้องได้รับความถูกต้องความยุติธรรมความดีอะไรก็แล้วแต่ก็จะตอบสนองท่านเองนะคะ ในปัญหาที่เจออยู่นะเนี่ยแหละที่อาจารย์บอกเรื่องของเอกสารเรื่องของอะไรความผิดพลาดหรือเรื่องของการบาดหมางน้ำใจไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนกับหัวหน้าก็ได้อย่างเงี้ยมันจะถูกแก้ไขได้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของการงานค่ะ ในตำแหน่งการงานของคุณเป็นไพ่ ความถูกต้องเหมือนกันนะไพ่ justice แปลว่าการพิจารณาการตัดสิน นะคะถ้า กรณีงานผิดพลาดหรือ ทำตัวเลขข้อมูลอะไรผิดพลาดอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องของตำแหน่งลูกน้อง ตำแหน่งลูกน้องทำผิดพลาดแต่ ตัวชาวธาตุดินต้องมาได้รับผลกระทบนะ แต่อาจารย์มองว่าปัญหาเนี้ย อันนี้คือการแก้ไขใช่ไหมมันถูกเก็บขึ้นมาที่จะดูรายละเอียดดีเทลมันเป็นบกพร่องตรงจุดไหนอะไรคือเอามาแก้ไขได้นั่นแหละเนี่ย ผ่าตัดคือการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขทำให้มันถูกต้องและชัดเจนได้ คุณก็ไม่ต้องคิดว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันแก้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเครียดหนักเนี่ยไพ่อย่างเงี้ยอาจารย์มองว่าผ่านได้เนาะโอเคแต่ถ้าเป็นเรื่องของ การงานที่เป็นอยู่ว่ามันมีโอกาสที่จะ พัฒนามากกว่านี้ไหมสำหรับเดือนนี้ คือมันไม่ได้ว่าเด่นมากในแง่ของ การเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือการได้ผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะอาจารย์มองเดือนนี้สำหรับงาน ชาวธาตุดินมันอยู่ในช่วงของ การประคับประคองมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องว่าจะไปหางานใหม่จะลาออกหรืออะไรอยู่บางท่านกับเครียดอยู่นะ ก็ควรที่จะต้องอดทน ทำให้มันเขาเรียกว่าค่อยๆแก้ปัญหาถ้าเจออาจารย์มองว่า ถ้าเจอปัญหาอยู่เนี่ยมันยังมีไพ่ของการได้รับความร่วมมืออย่างเงี้ยนะคะเห็นไหมคะเป็นภาพคนถ่ายรูปให้อีกคนหนึ่งมันแปลว่าการแชร์ประสบการณ์หรือการที่คุณไม่โดดเดี่ยวหรอกอาจารย์มองนะคุณไม่โดดเดี่ยวยังมีคนเห็นในความสำคัญของคุณอยู่นะคุณก็จะผ่านมาได้เหมือนกันนะคะ ส่วนในแง่ของ การเงินนะคะอาจารย์มองตำแหน่งการเงินเนี่ย เป็นไพ่การหมุนเงินเหมือนกันนะคะ หมุนเงิน แต่มันก็ยังมีโอกาสที่จะ อย่างน้อยมันก็ไม่ได้แปลว่าถึงขั้นช็อต นะคะ อย่างเงี้ย เงินมีภาพหยอดเงินลงในกระปุกแล้วมีภาพการกดบัตร ATM แสดงว่าคุณยังมีเครดิต นะคะคุณยังมีเครดิตที่ดีอยู่ นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของเงินอาจารย์มองว่าคุณยังสามารถที่จะ มีช่องทางในการทำมาหากินรายได้เสริมจากงานประจำอยู่ก็ได้ นะคะ ต้องหาอะไรทำเสริมนะคะถ้าเครียดในเรื่องของเงินอยู่นะคะอาจารย์มองว่าเครียดแหละไพ่อย่างเงี้ย แต่คุณก็จะ มีคนให้โอกาส ในเรื่องของการทำอาชีพเสริมการหา รายได้เสริมนะคะโดยเฉพาะช่วงสถานการณ์ที่ ทั่วโลก เราก็รู้กันอยู่นะว่าการทำมาหากินค่อนข้างฝืดเคืองก็ได้เพราะฉะนั้นต้องดูนะคะว่ามันอยู่ในช่วงที่เราจะควรเปลี่ยนงานไหมถ้าเราเครียดขนาดนี้เราตัดสินใจปุบปับลาออกนี่อาจารย์มองว่ายังไม่ควรเพราะอาจารย์ยังไม่เห็นไพ่การเริ่มต้นงานใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรอยู่ในเรื่องงาน ให้ปักหลักอยู่ตรงนั้นก่อนทำอยู่ตรงนั้นไปก่อนเพราะเดือนนี้ไม่ควรย้ายงานนั่นเองถ้าคุณได้งานคุณก็จะได้ไม่ถูกใจนะสู้คุณทำอะไรที่คุณทำอยู่เพราะคุณน่าจะมี เขาเรียกว่าความชำนาญในระดับหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยก็ยังอยู่ต่อได้นะคะ ในเรื่องของความรักใครที่ทุกข์ใจอยู่มากๆความรักอยู่ ความรักที่ไม่ชัดเจนหรือความรักที่มันจบลงไปน้ำตาเทียนไหลควันเทียนยังอยู่อย่างเนี้ย คุณจะมีเกณฑ์ return กลับมาปรับความเข้าใจกัน ไพ่นี้คือการ return นะคะภาพผู้หญิงกับผู้ชายคู่กันการให้อภัยกันเห็นสองใบนี้ใช่ไหมคะยิ่งเป็นการถ่ายรูปผู้ชายถ่ายรูปให้ผู้หญิงมันแปลว่าข้อมูลเก่าสิ่งเก่าๆตัวนั้นจะกลับมาความไม่เข้าใจกันจะกลับมา อะไรที่มันมืดแปดด้านอยู่เราเศร้าเราคิดถึงเขาเฮ้ยเราเสียเข้าไปจริงๆเหรอ เราจบกันจริงๆเหรอมองเลยว่าไม่จบค่ะใครที่มีปัญหาไม่ชัดเจนอยู่นะคะอาจารย์มองว่า จะกลับมาแก้ไขในจุดที่มันบกพร่องจุดนั้น เข้าใจกันผิดตรงจุดไหนเป็นเรื่องของการทรยศหักหลังเป็นเรื่องทำร้ายจิตใจกันอยู่ เรื่องของมือที่สามอยู่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมาบอกเลยว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจมันอาจจะเป็น อาจารย์มองนะอาจจะเป็นแค่เพื่อนเก่ากลับมาคุยแต่เขาไม่ได้คิดจะเริ่มอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องเข้าใจกันนะคะอาจารย์มองเนาะบางครั้งสิ่งที่เราเห็นมันอาจจะไม่ใช่อย่างเงี้ย มันต้องคุยนะคะต้องอธิบายต้องฟังเหตุและผล ซึ่งกันและกัน แล้วความรักคุณจะเริ่มต้นกันใหม่ได้อีกครั้งนั่นเองนะคะ ถ้าใครโสดอยู่นะคะอาจารย์มอง ในตำแหน่งบุตตะก็มีเกณฑ์ที่จะเจอความรักเข้ามานะคะเจอความรักเข้ามา เป็นคู่รักพัฒนาความสัมพันธ์ได้ในตำแหน่งปัตตนิคู่ครองเป็นภาพชายกับหญิงพอดีนะคะอาจารย์ก็เลยมองว่า ในตำแหน่งที่แบบว่า คนรักใหม่ความรักใหม่ๆมีเกณฑ์เจอคนที่มีความรู้ความสามารถมีความชำนาญนะ ก็ถือว่าเลือกได้นะอาจารย์เลือกที่จะ ศึกษากันก่อนนะไม่ใช่ว่าเลือกปุ๊บแล้วเป็นลงเอยทันทีนะไพ่ไม่ได้ออกแบบ หวานซะขนาดนั้นแต่แค่มีคนเข้ามาแล้ว ให้โอกาสศึกษากันแต่ถ้าใครมีปัญหา นะคะ ก็เหมือนที่บอกว่ายังกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ปัญหาสุขภาพอันนี้จะต้องระวังเหมือนกันนะคะสายตานะคะ ความดันกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ จริงๆแล้วควรเช็คสุขภาพนะระบบเลือดอย่างเงี้ยมีปัญหาอยู่เปล่าสำหรับชาวธาตุดินบางท่านนะอาจารย์มองนะบางท่านไม่ได้ทุกคนนะคะไม่ได้ทุกคนต้องบอกก่อนสำหรับบางท่านเท่านั้นโดยเฉพาะถ้ามอง คนที่จะระมัดระวังชาว ธาตุดินในเรื่องของ สุขภาพนะคะอาจารย์จะมองคนที่เกิดวันจันทร์จะมีปัญหาคนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันศุกร์แล้วก็คนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะให้ระวังนิดหนึ่งในเรื่องของสุขภาพอาจจะแก้ดวงด้วยการ บริจาคเลือดบริจาคโลงศพปล่อยปลานะคะเป็นการช่วยอย่างหนึ่งในเรื่องของการคลี่คลายดวงที่เจอปัญหาอยู่มันสามารถที่จะ เหมือนกับการทำบุญแล้วเราก็ กรวดน้ำนะคะแล้วก็ขอพรกลับมาด้วยขอเบิกบุญกลับมาใช้นั่นแหละค่ะจะเสริมดวงได้เป็นอย่างดีนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ